ในสังคมที่มันมีความเหลื่อมล้ำเนี่ยคนที่ไปกินเหล้าเนี่ยเขามีสาเหตุแต่คนในสังคมไม่เข้าใจคิดว่าเป็นนิสัย เราจะมีมายาคติเช่นคนกินเหล้าเนี่ยเป็นคนยากจนไม่ขยันขี้เกียจไม่ทำงานใช่ไหมฮะหรือว่าคนกินเหล้าเพราะว่าเป็นคนไม่ดีไม่มีศีลห้าแต่จริงๆแล้วลืมไปมองว่าปัญหาเหล้ามันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างตั้งแต่เรามีการพัฒนาระบบทุนนิยมนะเหล้านี้เมื่อก่อนนี้เขาอาจจะกินกันแค่พอประมาณและมีการควบคุมกันได้ในชุมชนแต่พอหลังจากมีระบบทุนนิยมเข้ามาเนี่ยมันก็มีคนที่เป็นนายทุนที่ผลิตเหล้านั้นแน่นอนเขาก็หวังผลในการที่ให้มีการบริโภคมากๆมีการขายเพื่อที่จะมีกำไรใช่ไหมฮะการโฆษณาพยายามบอกว่าเหล้าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตสังคมเพื่อนนะเห็นไหมผู้ชายที่ไปกินเหล้าเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีโฆษณาสองเวลาคุณมีปัญหาเรื่องความรักเครียดคุณก็มากินเหล้าเหล้าคือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของสังคมไทยไปเลยทีนี้เหล้ามันเกี่ยวพันกับเรื่องประเด็นความรุนแรงในครอบครัวหรือต่อผู้หญิงยังไงมันเกี่ยวพันตรงที่ว่าผู้ชายหลายคนเนี่ยเชื่อว่าเหล้าเนี่ยมันการแสดงออกถึงอำนาจตัวเองแล้วในสังคมที่มีลักษณะของเป็นสังคมแบบชายเป็นใหญ่เหล้าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของลูกผู้ชายถ้าเกิดคนที่มีครอบครัวใช่ไหมฮะหรือคนที่มีคู่รักเนี่ยผู้หญิงเองหรือว่าคนที่ไม่ว่าเพศไหนเนี่ยก็รู้สึกว่าแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าเกิดกินมากๆเนี่ยมันนำมาสู่ปัญหาในครอบครัวเช่น1เรื่องเงินใช่ไหมฮะคุณก็ต้องเสียเงินไปกับตรงนี้2เสียสุขภาพ3คุณอาจจะไปประสบอุบัติเหตุหรือไปชกต่อยกันอะไรเงี้ยนั้นครอบครัวก็จะรู้สึกว่าไปกินเหล้ามากเนี่ยครอบครัวก็ไม่ happy แน่นอนถูกไหมพอเจอปัญหาแบบนี้บ่อยๆครอบครัวก็จะเกิดความขัดแย้งแน่นอนฝ่ายภรรยาเองก็จะมองไปกินอยู่ทำไมแล้วจะเอาเงินที่ไหนให้ลูกคุณจะมีเงินเก็บได้ยังไงถ้าเกิดคุณอยากมีบ้านนั้นตรงนี้มันเลยทำให้ฝ่ายภรรยาก็ไม่ค่อยรู้สึกไม่สบายใจเมื่อเกิดความขัดแย้งแล้วเหล้ามันเป็นน้ำที่มันนำไปสู่ทำให้ควบคุมสติไม่ได้ประกอบกับคุณรู้สึกว่าคุณมีอำนาจเหนือฝ่าคนในครอบครัวมันก็นำมาสู่ความรุนแรงจากตรงนี้แหละสถิติไอ้เรื่องเล่าจากความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยเราเก็บเรื่องสถิติความรุนแรงจากข่าวสถิติที่มันเห็นก็คือว่ามันมีสถิติที่เพิ่มขึ้นมันอาจจะมีสาเหตุมาจากวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตโควิดมันเพิ่มไป3เท่าตัวจากเมื่อก่อนประมาณ400 500แต่ตอนนี้มันเพิ่มพันฝ่าและ2เนี่ยเราเห็นสถิติการฆ่ากันเนี่ยสูงมากขึ้นซึ่งเราห่วงมากการฆ่ากันในครอบครัวซึ่งส่วนใหญ่ผู้หญิงถูกฆ่ากับเด็กนะฮะหรือคนในครอบครัวและอีกอันหนึ่งที่ห่วงก็คือว่าสถิติปัจจัยกระตุ้นมันเพิ่มไปเกือบ 30% ถือว่าสูงนะครับซึ่งเมื่อก่อนอาจจะ20สิ่งที่ตามมาไม่ใช่สถิติเหล้าอย่างเดียวมันมีปัจจัยกระตุ้นเรื่องยาเสพติดมา20กว่าเปอร์เซ็นต์แสดงว่าตอนนี้ขนาดยังมีการกฎหมายควบคุมเนี่ยยังมีปัญหาจากวิกฤตปัญหาเชิงโครงสร้างหลายเรื่องทำให้คนมีความเครียดแล้วไปกินเหล้ามันก็นำมาสู่ความแรงมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณยิ่งไม่ควบคุมเนี่ยสถิติมันจะโดดไปมากกว่านี้อีกนะดังนั้นเป็นเรื่องที่เราก็ห่วงว่าถ้าเกิดเรากำลังจะแก้กฎหมายแล้วเราไม่มีการบัญญัติบัญญังนะกลายเป็นเรื่องสุราเสรีอย่างเงี้ยผมว่าปัญหาสังคมมันจะตามมาหนักมาก